เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสุขภาพ โบทานิคการ์เด้น เวลลิงตันนะคะ อันนี้คือสวนน้องเป็ดนะคะ แล้วก็ศาลา เราเดินเข้าไปในศาลานิดนึงเนาะ ศาลาชมวิวนะคะ เดินเข้ามาจะเห็นธารน้ำนะคะทุกคน เห็นธารน้ำที่ไหลมานู่น เห็นไหมคะ ไหลลงมาจากเนินเขาแล้วก็ อันนี้เป็น บ่อน้องเป็ดที่เขาทำไว้ให้สำหรับน้องเป็ดนะคะ ได้ว่ายน้ำนะคะ คือดูแล้วก็ไม่ลึกมาก โอเค แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ สวนสุขภาพ เมืองเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ เมืองหลวงค่ะ สวยสดชื่นมากๆค่ะ พื้นที่หลายร้อยไร่ เดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเจอเด็กๆหรือเปล่า พาเดินเดินแล้วก็แบบหลงทางกัน ทุกคนคะดูต้นไม้เยอะแยะเลย บางต้นก็สลัดใบเนาะ ตามพันธุ์ของเขาหน้าหนาวเนาะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะ โอเค เราจะไปทางนี้เนาะ นี่ค่ะ Cable Car Garden โอเค จะไปขึ้น ว่าจะไปขึ้น cable car ดูซิว่าจะมีเวลาไหม ต้นสนสวยมากเลย ร่มรื่นมากๆค่ะทุกคน เอาตรงนี้ตรงนี้ ดูธารน้ำไหล ต้นเนี้ยใบเนี้ยสมบูรณ์จังเลย ใบอะไรนะเนี่ย ต้นอะไรนะนี่ โอ้ ชมป่าไปด้วยกันค่ะ ป่าธรรมชาติ เสียงน้ำตก
Yeah.
นี่ทุกคน เดี๋ยวก่อน Children Area Cable Car ไปทางนี้ค่ะทุกคน โอ้สดชื่นมากๆค่ะทุกคน <laughs> คิดว่าฝนตกนะเมื่อวานนี้ เพราะว่ามันเปียก ถนนตามพื้นมันเปียก แล้วก็น้ำที่ไหลเซาะมา ไหลมาตลอดเวลาก็ทำให้ ดินอ่ะ มันเปียก เดินขึ้นเขาก็แบบใส่รองเท้าส้นสูงทุกคน เดินยากนิดนึง แต่ก็ใจสู้ เขาทำทางไว้ดีอยู่ <laughs> พาพี่น้องมาเดินออกกำลังกาย สวนสุขภาพพี่น้อง เมืองเวลลิงตัน นี่เจอไอ้นี่ดอกกล้วยไม้ เห็นไหมพี่น้อง งามบ่ นี่ ก็ปลูกเอาไว้กำลังเป็นดอก สัมผัสนิดนึง โอเค เอาขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ดอกไม้นี้สวยจังเลย นี่สวยมาก สวยมาก สีส้ม โน่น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  สวยสวย โอเค อันนี้คือ playground ทุกคน playground children playground area คิดว่าคงจะต้องเสียตังค์ไม่แน่ใจอาจจะฟรี <laughs> ขึ้นไปดูสิ เป็นยังไง เป็นยังไง แล้วก็ cable car อยู่จุดไหนเนี่ย เจอแล้ว เจอหลานสาวแล้ว ต้องเสียตังค์ไหม
มันเป็น playground
นั่นแหละต้องเสียตังค์ไหม
ใครจะไปเสียตังค์เล่น playground
เอาเหรอบ้าน <laughs> ที่บ้านเราเสียไง <laughs> ดีจังเลย วิลเลียมอยู่ข้างในใช่ปะ <laughs> ให้หล่อนเล่นสัก5 นาที I want to get cable car. โอ้ เหนื่อยเลย โอ้โห น่าสนุก ทุกคน ผู้ใดไม่ลูกไม่ต่อพามา เล่นเด้อเล่นฟรี โอ้ my god วิลเลียมเขาไปยังไงเนี่ย
โง่ข้างไหน
ว่าแมงงูมันนี่ไหม
ถ้าเป็นเหล็ก
ไปฟ้าไปเล่นแล้วจะได้ไป เอาเล่นอันไหนอันไหนสนุกเล่นแล้ว มีสุนัขมาด้วยแล้วเขาบอกว่าไม่เอาสุนัขมา
ใช่ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วแล้วเล่นตรงไหนสนุกบอกคุณผู้ชมหน่อยอันไหนสนุก
นี่อันนี้สนุกกว่า
เอาเลยแล้วสไลด์โอ้ยอยาอยาอยาไม่เอาไม่เอา
มันเปียกมันเปียกมันเปียกไม่เอา
ตรงนู้นล่ะอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย this one
อ๋อสไลเดอร์
slider ใช่ไหม
ใช่สไลเดอร์
อันนี้แหละ
อันนี้ไม่สนุกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ไม่สนุกเลย
ดีจังเลยเนาะ โอเค ตรงนี้ก็นุ่มๆเนาะ
อุ้ย
อู้อู้อู้ลุกขึ้น
นุ่มเลยนะ
สกปรก
ไม่มันไม่มีอะไร
โอเค โอเค
แต่มันไม่มีหมุนอ่ะเนี่ย เปลี่ยนหัวได้
ไปเราไปขึ้น cable car เถอะปะมาแล้วออกมาแล้ว ฮะ เล่นอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ my god <laughs> ขึ้นไปข้างบนนู้นเหรอ อ๋อ ลูกชาย แล้วก็สไลด์ลงเหรอ สไลด์ลงอันไหนอ่ะ สีไหน สีแดงใช่ไหมเอาลงมาลงมา คนก็ไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม อาจจะไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์นี่จะอาจจะเยอะ ลงมายังลงมายังฮัลโหล <laughs> โอเคปะ let's go
ใช่ไป
go go ไปขึ้น cable car. I want to go cable car, please.
โน้ย
โอเค bye bye.
บ๊ายบาย สวิงละ
ขอบคุณเด้อคุณผู้ชมค่ะที่รับชม <laughs> นี่แหละ มีสำหรับเด็กน้อยเล่นสนุกสนาน โบทานิคการ์เด้น
Wait, wait, wait.
โอเค
Yeah.
ตีให้มันถูกนะตีไหม <laughs> โอเค bye.
ไม่ดีอ่ะ